อุ้ย ลวง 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 ผักลงไปก่อนเลยพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ นำกัน
ขั่วหนูแซ่บๆ จ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมานี่เลยครับผม เก็บผักสะเดา มีหลายบ่เฒ่า
โอ้ย เต็มอากลาก แฮงเก็บแฮงโป่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บผักสะเดาเทิงโพนพี่น้อง ดกดก ยอดงามงาม ยอดอ่อนรั่วๆ อยู่พี่น้องจ้า
เออนะ โอ้ย สิล้ม
เบิ่งยอดมัน เดี๋ยว ยอดอ่อนๆ งามๆ เฒ่าเอ้ย
เก็บไปเฮ็ดหยังเฒ่าเฮา
ขั่วหนูล่ะครับ เมนูมื้อนี้เฮา อ่อมหนูนาใส่ผักกะเดา
มาได้หลาย กินขม
ๆ เดี๋ยว หลายหลาย คุณน่ะ ข้างในพี่น้อง เห็นบ่ คุณน่ะ ยอดมีแต่ยอดงามๆ ยังเก็บยังโป่งเลยนี่พี่น้อง ยังเก็บยังโป่ง นี่ แค่นี้ก็ขมแล้วนี่ เอาไว้ไปกินกับลาบเป็ดลาบไก่พี่น้อง นี่ ยังเก็บมันยังนี่
ขึ้นดีครับ
ลูกสองตัว
ไปใส่ไปนำดิ
ใส่ไปนำ
แต่เฮาไปเก็บผักหอมต่อ
เก็บผักอยู่นานพี่น้อง ที่แม่เพิ่นปลูกไว้ หอมป้อม โอ้ย <laughs> นี่ผักบุ้งนาน ผักบุ้งน้อยๆ พี่น้องจ๋า เก็บกินกับในคลิปเบิดแล้ว อันนี้หอมป้อมพี่น้อง หอมป้อม แดดส่องแน่เด้อ หอมป้อม ผักขะแยง เอ้ย ไม่ใช่ ผักอิหยังก็ ผักกาดหิน
ไม่ต้องอะไร ไปขั่ว
อู้ แล้วไข่อยู่คุณพี่น้อง
มันมีหลายหม่องอยู่ดอก ผมจะเอาหม่องนี้ หลายครับ ผักสวนครัวพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ่อครัวมาเฮ็ดหยังสู่กินครับ
ครับ สวัสดีครับผม ขั่วหนูนาพี่น้อง
ขั่วหนูนาพี่น้อง สับมาเรียบร้อย สับมาเรียบร้อย พี่มนต์ใส่น้ำมันไป น้ำมันพืชไปนิดนึง
ขั่วไอ้
เสียงเครื่องตัดหญ้าในเด้อพี่น้องเด้อ
ขั่วเครื่องก่อน ก็สิว่าหยังก็หลงหมด ขั่วเครื่องกันพี่น้อง แล้วแต่อันนี้เนาะ ตะกี้ก็บ่ใส่ดอกน้ำมัน มักไผมักมัน มาขั่วให้มันหอมก่อนนะพี่น้อง
ตัดหญ้าอยู่ เห็นบ่ ตัดหญ้าอยู่หลังเถียง
เอาหนูลงมัน เริ่มกลิ่นฉุนๆ ได้เรื่องละ
คันเครื่องมันหอมแล้วก็เอาหนูลงพี่น้อง ขั่วจนเครื่องหอมก็เอาหนูลง
ใส่กับเครื่อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่น้องสูตรนี้ นี่คือเขาเครื่องดีนะ เครื่องพริกแกง พี่น้อง น้ำเมื่อย
อันนี้บ่แม่นซีอิ๊วดำเด้อ ในรูปอาจจะดำๆ เป็นปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดกไปเพิ่มความหอม น้ำประมาณนึง สีก็สิเป็นแดงๆ งามๆ จังซี่เลย
แล้วพี่น้อง
โอ้ ควันหอย
ๆ ใส่ผัก เอาผักมาไว้ใกล้
ๆ ผักเฮา มีหยังแหน่
สะเดา
มีสะเดา
กะเพรา ผักชี ซีลาว ซีไทย <laughs> ผักหอมใบมุ่นเฮาน่ะ แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ใส่สะเดาก่อน
มักขมใส่หลาย ขมหลายใส่หลาย สะเดาลงไปพี่น้อง
อันเป็นหยังคือบ่ทันปรุงรสติ ใส่สะเดาให้มันขมได้ อันนี้ก่อน ได้ถืกใจก่อนนะ จั่งปรุง
บ่ซิมแล้วครับ ปรุงเลย
ซิมเหมือนกันว่ามันขมบ่ ใส่เบิดเลยบ่ ได้อยู่นะ
เป็นคนมักกินขมพี่น้อง
<laughs> ตากล้องเหลียวนำ
คนมักขม ขมทั้งสองนะ
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง
น้ำปลา
อันรสดีเฮาใส่ตอนตำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนตำเครื่อง โอเค ใส่ผักลงไปบัดพี่น้อง
ต้นหอมผักชี
กะเพรา
กะเพรา ผักอีตู่ไทยบ้านเฮาเนาะ
ผักคือหลายแท้พี่ว่าสิ กินผักหลายๆ พี่น้อง มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักที่เฮาปลูกเอง พี่น้อง เอาส่วนผักออกให้เบิ่ง เป็นจั่งใด
แซ่บเนาะ
แซ่บนัวๆ นำกันเด้อพี่น้อง
น้ำแดงจึ่งครึ่งพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับเฮาสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว สวัสดีกันอีก เอ้ย สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอ่อมหนูนามาเด้อ ใส่กับสะเดาขมๆ จ้ำน้ำเบะจักบาด
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัวนำเฮาสองคน
ขมบ่พอ หมดหยอดนี่ซะอีก
ขมอำลำ ยอดผักครับ
มักขมหูใจมันลูก
หมด โอ้ย ฮ้อน <laughs> จวดครับพี่น้อง
หนูกำลังกระดูกอ่อนๆพี่น้อง บ่แก่แห้ง ยำกระดูกเลยพร้อม
มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยจับขากัน <laughs> บ่ได้แกล้งเนี่ย
ขาเพิ่นยาวคักเนาะ
<laughs> ว่าไปอีก
<laughs> ไก่ เลี้ยงไก่พี่น้อง เนี่ยหมักหัว
กำลังแพ็คของแล้วพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจสั่งครีมเนาะ รักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นฝ้าเนาะ หายอีหลีพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นใส่มาเนาะ พี่น้องที่เพิ่นสั่งไป
ใช้แล้วเห็นผลจริงพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เป็นฝ้าเป็นกระ รักษาบ่หาย รักษาครีมราคาแพงแล้วมันบ่หาย อยากหายทักมาโลดพี่น้องจ้า
ขนาดทดลองก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
270 บาท ชุดเล็กครีมสบู่พี่น้อง
ผู้ใดบ่เป็นฝ้า บ่เป็นสิว แต่ว่าอยากได้ครีมกันแดด ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หรือเซรั่มจังซี้ อยากให้หน้านุ่มชุ่มชื่นเนาะ
หน้าใสขึ้น บ่มีสิวก็ใช้ได้
บ่แม่นว่าเฉพาะคนเป็นสิวเป็นฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างแอลเนี่ย บ่มีฝ้าพี่น้อง สิวบ่ค่อยมี แต่ว่าก็ใช้มา 3-4 ปีแล้ว
จวดอีหลี
กินนั่นเด้อ คือแอบซ่อนหางแท้
<laughs> แซ่บดี แฮงผักสะเดานี่ โอ้ย โหดใส่รส เออ ซื้อซะ แต่กี้กินบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง มาได้เมียนี่ล่ะ
แม่กินขม
บ่กินบ่ได้เด้ เขาเฮ็ดขมก็ต้องกิน
ไปกินมากก็แซ่บติล่ะ
จืดใจแล้วมัน <laughs> หมดทงหมดถามสุขภาพกันเลยนะ คักตับตับเถอะกินตับบ่ เหลือซ้ำนั่นล่ะ
หน่อยฮะ เฮ้ยตับ
เอาแสบกลายเป็นของแสบไปแล้วผักสะเดา
ยังเก็บให้งามแล้ว
เดี๋ยวก็เก็บมากินกับก้อยเนื้อเดี๋ยวก็เก็บมากินกับลาบเป็ดลาบไก่พี่น้อง กับขัวหนู งามอยู่ตลอด เหลือแต่ผักขาเนาะไม่ได้เก็บดูตอน มองเห็นเก็บคักๆมีแต่หยอดงาม หวานจ่วยๆ ผักสะเดาอีหยังมาหวาน
แม่นบ่
<laughs>
มันอยู่นำผู้เก็บบ่ผู้เก็บหวาน
งามอ่ะ
แม่น
บรรยากาศอยู่หลังเถียงเลยพี่น้องมื้อนี้ อยู่ข้างหนอง
อยู่ในงานหน้าเกี่ยวของแล้ว
นี่ว่า
เก็บฮ้อน
คือจังหม่องท้ายบักหลายคืออยู่แต่ป่าอีหยัง <laughs> ใบเตยห่มใบเตยเถอะเนาะสิบ่ะ มันกำลังห่มหม่องนี้แต่ว่าหม่องหันแดดบัดนี้ <laughs> แดดไล่
เดี๋ยวใหญ่หมอง กินจุ่ม
แซ่บเนาะ แห้งขัวเด็กแห้งคักอ่ะ กินผัก กินผักมีประโยชน์
เคี่ยหายังบ่เจ้ บ่รู้คือกัน ติดนิสัยมักเคี่ย
หาตับบ่
หาตีน
หืม
บ่แม่นตีนคนได้ตีนหนู
บอกให้จบเด้อ
ตีนจุ่มมัน หัวยังไวอยู่
ไม่หยัง
กินผักบ่
นี่เด้ นี่เด้ เอา กินจุ่ม
กินน้ำมันเลยหน่อยๆ โอ้ เย็น
ลมหนาวมาแล้วเด้อพี่น้อง ฟ้าอาบน้ำในเฮามื้อนี้ ส่วนน้ำหลายๆ กินไปไหนก็บ่ฮู้จักอิ่มเนาะ หัว ทานอะไร ทานอะไร โอ้ เอาเนื้อมาเสียงไว้ไหม ขอกินนะ
ว่าสิแอบไว้อยู่ ตาดีครับ
โอ้ จวดจาดอีหลี เบิดคักเบิดแน่เนาะ เจ้านะ ว่าคือบ่ปากซะบัดนี้
ปากคือกินบ่ทัน
มา
เบิดละ ยังแต่ผัก
อ่ะ ลาพี่ลาน้องไหมเถาะ
โอ้ นี่กำนั่ง
อืม
ฮะ ลาไหม
ลาไหมเพิ่นว่า <laughs> ยังแซ่บติเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากิน
ขั่วหนู หรืออ๋อมหนู เออ
ให้เว้าเนี่ย ขั่วหนู <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง แซ่บๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง การกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ นะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ